โอ้ยดาว โอ้ข้าวปุ้นก็มาเลยบ่านี้ตำลาว
น้ำลายแตกค่ะ
จกเลยถ้างั้น
มันมาถามที่จกเลยเหรอ
<laughs>
มันอยู่ข้างหน้าปานี่ เห็นไหม
นี่โอ้โห
เส้นข้าวปุ้นใส่ปลาแดก
ดาวคอเบิลเลยปลาแดก
ขอเบิ่นสองเทือ
อยู่ที่สปป.ลาวนะครับ เมืองวังเวียง โอ้ยดาว โอ้ย เรียกเด้
แซ่บ
<laughs>
ถูกใจ
ถึกใจเพิ่นคัก
มาจากที่เป็นร้านนี้
เออ โอ้หลั่นล้า
ฉันมาแล้วเธอต้องอยากกินน้ำฉันหรอก
เขาทายไปเฮากับกลืนน้ำลายไปดาว
โอ้ยทุกคน
โอ้โห จกจกจก ดาวเธอทำลายฉันมากเลย
แซ่บลง
<laughs> ใครว่าดาวทำร้ายคอมเมนต์มาหน่อย อุ้ย ฉีกอย่างนี้เลยครับ ปลาแดกปลาแดก
เป็นตัวเลยค่ะปลาแดก
ฉีกอย่างนี้เลยครับ โอ้ย
แซ่บ
<laughs> ถึงวะถึงวะ
ถึง ต้องกินแบบนี้
<laughs> โอ้มาแล้ว โอ้ นี่หูดูปลา มาเลย นี่ครับ นี่ข้าวเหนียวข้าวเหนียว อ่ะ
โหให้ดูได้หลายแห้ง
จักพันจักพัน โอ
7,000 กีบโอ้ได้หลายแห้งหอนๆเลยเนี่ย
้ 7,000 กีบ นี่
มันอุ่นมาหอนๆเลยแซ่บ
มาฉีกปลากินกับไอ้นี่ ส้มตำ ให้ดูปลาซะก่อนโอ้ มาครับวันนี้ปลานิลย่างร้อนๆอยู่ลาวก็เอิ่นปิ้งปลา
ปิ้งปลา
ร้อนๆเลยครับเดี๋ยวมากินกับส้มตำ
ทุกคน
<laughs> นัวคัก ไปยังไง
แบบ เข้ากันเพื่อน
<laughs>
ปิ้งปลาหอน
เออ
ผู้ใดบ่ลำได้แตกก็สิได้เติบอยู่เด้อ
<laughs> นี่นะเป็นอาหารลาวนะครับเนี่ย แบบ local เลยบ้านๆเลย
จกข้าวเหนียว นี่เป็นหมูแดดเดียว
ปลาร้าแบบลาวเลย
ซิมเบิง กินตำบักหุ่ง
<laughs> มา
จกอย่างเดียวค่ะจกอย่างเดียว
นั่งอยู่ตรงนี้ยังหอมเลยอะปลาร้า
กินหมูแดดเดียวก็ตำบักหุ่งกับแซ่บเลย
เออ
แซ่บลุง
มา งับเข้าให้
แซ่บ
ใครมาเที่ยววังเวียงนะครับ ลองมาได้นะครับร้านนี้
เราไม่อยากจะบอกว่า ตรงมาร้านนี้เลย
<laughs> ถามอยู่ใดว่าจะกินอย่างมันบ่ปากเลยอะแลนพุ่งมาหนีเลยอะ
เธอก็รู้ใจเมียเธอเนาะ
โอ้ลาลา โอ้ลาลา <laughs> อืมกินยังกับเป็นตะแสบเนาะเธอเนาะ
จกข้าวเหนียวแบบ
เฮาทายไปเฮากับมือสั่นไป
หิว
<laughs> หิว